วันนี้เราจะพามาดูเป็นรถเก๋งกันบ้างนะครับผมเป็นเก๋งรุ่นยอดฮิตใน KRsmartCar ของเราว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างเดี๋ยวเราไปเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับก็วันนี้นะครับผมเราจะแบ่งเป็น2โซนนะครับจะมีโซนทั้ง4ประตูแล้วก็5ประตูนะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผมที่ว่าเราได้นำมาโชว์ให้กับคุณลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะครับมาเริ่มกันที่คันแรกนี้เลยเป็น Toyota Yaris รถปี 2022 นะครับคันนี้ราคาเพียง 519,000 บาทนะครับอันนี้ก็ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูหรือ 5 ประตูนะครับถ้าเป็น New Yaris โฉม 2021-22 เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ขายดีอันดับหนึ่งเลยนะครับผมใน KRsmartCar ของเรานะครับคันนี้นะครับผมเลขไมล์ที่ 5,000 กิโลนะครับผมผ่อนอยู่เริ่มต้นอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทโดยที่ไม่ต้องดาวน์เลยมาดูคันถัดมานะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการแบรนด์หลักแต่ว่าไม่ได้ต้องการแบบปีใหม่มากนะครับก็แนะนำเป็นคันนี้เลย Toyota Vios นะครับผมเครื่องยนต์ 1,500 cc นะครับผมราคาเพียง 259,000 บาทนะครับรถปี 2012 เลขไมล์แค่ 110,000 โลเท่านั้นเองนะครับคันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 5,000 กว่าบาทสวยนะครับผมรถก็คือมีรับประกันหลังการขายให้ทุกคันนะครับภาษีพรบมีให้นะครับผมถ้าขาดต่อก่อนได้ 3 เดือนทางเราก็จะจัดการให้มาดูคันถัดมานะครับผมเป็น Mitsubishi Attrage นะครับผม Attrage เนี่ยคือจะเป็น 4 ประตูนะครับถ้า Mirage จะเป็น 5 ประตูนะครับผมคันนี้รถปี 2016 เลขไมล์เพียง 74,000 กิโลนะครับราคาเพียง 229,000 บาทอ๋อลืมแจ้งนิดนึงคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม 229,000 บาทคุณลูกค้าจะได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะครับผ่อนเพียงประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับผมที่สำคัญได้เป็นล้อแม็กแฟชั่นนะครับผมล้อแม็กใหม่ยังใหม่จัดให้ไปเลยอีก 1 ชุดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคันถัดมาได้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นแบรนด์รองอีกหนึ่งแบรนด์นะครับที่น่าจับตามองเป็น Suzuki Ciaz นะครับผมคันนี้รถปี 2021 ปีใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมเลขไมล์ที่ 19,000 กิโลนะครับถ้าเลขกลมก็ตีไปเกือบๆ 20,000 ละกันนะครับผมเลขไมล์อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาก็เปิดราคาอยู่ที่ 339,000 บาทนะครับผมจากราคา 360,000 370,000 ปรับราคาลงมาให้เลยเรียบร้อยนะครับก็ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ 6,000 ได้แค่นี้เองนะครับผ่อนไม่แพงก็มีส่วนลดให้นะครับผมสูงสุดถึง 30,000 บาทนะครับผมแล้วแต่คันแล้วแต่แคมเปญนะครับสนใจแบบไหนติดต่อเข้ามาได้แล้วก็รถก็คือจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นเข้าแคมเปญรถโดนใจอะไรด้วยนะครับสำหรับคันนี้ก็มีเข้าเกือบหลายคันอยู่นะครับผมเกือบจะครบทุกคันแล้วนะครับ ลองให้ดูกันรอบๆนะครับผม แล้วก็คันนี้นะครับจะได้เป็นล้อแม็กใหม่ยังใหม่นะครับผมแถมให้ชุดหนึ่งนะครับแถมให้คุณลูกค้าไปเลย เดี๋ยวลองมาแวะดูภายในด้านนี้กันนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนจอเครื่องเล่นมาแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับเป็นจอ Android กุญแจได้มาครบนะครับ ได้มา2ดอกครบเลย เป็นเกียร์แมนนวลนะครับผม5 สปีดก็มาดูคันถัดมานะครับผมเป็น Mitsubishi อีกแล้วนะครับผมคันนี้นะครับรถปี 2019 นะครับผมราคา 319,000 บาทนะครับเลขไมล์ 40,000 กว่าโลนะครับผมคันนี้ก็มีส่วนลดให้20,000 บาทนะครับภาษีพรบมีให้เรียบร้อยนะครับผมรับรถที่0 บาทได้เลยแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับคันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กใหม่ยังใหม่อีกแล้วนะครับที่จัดเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆรับไปแบบสภาพนี้เลยมาดูคันถัดมานะครับผมเป็น Toyota Yaris นะครับผมวันนี้ Yaris จะเป็นปี 2018 นะครับผมปี 18 ก็จะถูกกว่าเพราะว่าหน้าตารุ่นโฉมเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะนะครับคันนี้ก็ราคาเพียง 419,000 บาทนะครับก็มีส่วนลดให้ถึง 30,000 บาทด้วยกันนะครับสำหรับคันนี้ลดกันไปแบบจุกๆเลยนะครับจาก 419,000 บาทนะครับผมก็จะเหลือ 389,000 บาทเท่านั้นเองนี่คุณลูกค้าจะได้รถใหม่ๆใหม่น้อยๆนะครับส่วนลดเยอะๆผ่อนสบายๆนะครับผมมาดูเป็น Vios Gen สุดท้ายกันนะครับผม Vios Gen สุดท้ายก่อนเลิกผลิตนะครับคันนี้รถปี 2018 นะครับมีให้เลือกหลายคันอยู่เหมือนกันนะครับผมตอนนี้มีสต็อกเข้ามาแล้วแต่ว่าเราเอามาโชว์แค่รุ่นละคัน2คันพอคันนี้รถปี 2018 นะครับเลขไมล์ประมาณแสนโลเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ตัว E นะครับก็ราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับผมมีส่วนลดให้ 30,000 บาทเหมือนกันนะครับเหลือเพียง 389,000 บาทนะครับผมภาษีพรบมีให้ฟรีก็สำหรับภายในคันนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกชุดกระจกไฟฟ้านะครับแล้วก็ดีไซน์สีสันต่างๆที่ว่าตัดเพิ่มเข้ามาที่สำคัญเลยรุ่นนี้นะครับเขาจะให้พวกการลื่นไถลมาแล้วแล้วก็เรื่องเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังมาด้วยดีไซน์มาค่อนข้างดีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับผมรับประกันได้เลยว่าปลอดภัยหายห่วงแล้วก็อีกอย่างนะครับผมสำหรับ Vios โฉมนี้มันจะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีรุ่นสุดท้ายนะครับเพราะว่าหมดจาก Vios แล้วก็คือจะไม่มีแล้วเครื่องยนต์ 1,500 เนี่ยเวลาขึ้นเขาลงห้วยก็จะอัตราเร่งได้ดีกว่านะครับผมแล้วก็เวลาเร่งแซงเร่งอะไรเนี่ยก็จะดีกว่าเครื่อง 1,200 อัตราการประหยัดเชื้อเพลิงก็ถือว่าในระดับหนึ่งเป็น gen สุดท้ายแล้วนะครับเป็น gen สุดท้ายแล้วเพราะว่าหมดจากปี 19 20 อะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่เห็น Vios ผลิตแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาริสหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราข้ามฝั่งมาดูเป็นเก๋ง5ประตูกันบ้างนะครับผมว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างนะครับมาเปิดที่คันแรกเลยนะครับผมเป็น Jazz GK นะครับผม Jazz GK คันนี้นะครับรถปี 2016 ราคาอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับผม 399,000 บาทเท่านั้นนะครับมีส่วนลดให้ 30,000 บาทนะครับเหลือเพียง 369,000 บาทจากปกตินี้จะขายแบบ 400,000 ทะลุกันไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือเพียง 300,000 กว่าบาทสำหรับ Jazz GK อันนี้นะครับผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรถบ้านเจ้าของเอามา turn แล้วก็มีภาษีให้อะไรให้ขออนุญาตข้ามมานิดนึง ภาษีนะครับขาดแล้วก็เดี๋ยววันรับรถก็จะต่อให้เจ้าของเดิมนะซื้อป้ายแดงมาพอดีขอมา turn เอาเป็นรถกระบะไปมาดูสายมาด้ากันบ้างนะครับมาด้าเนี่ยรถป้ายแดงเป็นรถที่ราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่พอเป็นมือสองเนี่ยราคาก็จะเริ่มเบาแล้วนะครับอย่างคันนี้รถปี 2019 นะครับผมจดทะเบียนปี 2020 เครื่องยนต์ 1.3 นะครับผมได้เป็นตัว S Auto นะครับ ได้เป็นตัว Sport Hatchback นะครับก็คือเป็นรุ่น 5 ประตูราคาอยู่ที่ 469,000 บาทนะครับ 469,000 บาทรับส่วนลด 30,000 บาทนะครับเหลือเพียง 439,000 บาทเท่านั้นเองก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 7-8 พันประมาณเนี้ยนะครับผมรับส่วนลดรับอะไรลงไปด้วยนะครับ แม็กยางพร้อมใช้งานนะครับผมถ้าคันไหนแม็กเดิมเนี่ยแล้วยางมาใช้ไม่ได้เราก็จะเปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับเปลี่ยนไปเลยฟรี4เส้นนะภายในนะครับผมก็จะดูเป็นความสปอร์ตขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับดีไซน์เบาะนี่ก็จะเป็นงานหนังตัดกับงานผ้ากำมะหยี่ นี่นะครับพอสตาร์ทปุ๊บไอ้ตรงนี้มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบดิจิตอลเลขไมล์ก็อยู่ 40,000 กว่าโลนะครับผมเลขไมล์ก็อยู่ 40,000 กว่าโลนะครับ
เหลือคันเดียวแล้วนะคะ
ใช่ครับเหลือคันเดียวมีคันเดียวด้วย
เดี๋ยวลอง
พอดับรถก็ดับง่ายๆนะครับ จอแสดงผลก็จะสไลด์ลงแบบนี้
เป็นจออะไรคะ
จะเป็นจอดิจิตอลขึ้นมานะครับผมแสดงผลเรื่องความเร็วโอเคเดี๋ยวเราไปดูคันถัดไปนะครับผมมาด้าก็คือจะได้เปรียบของเรื่องดีไซน์แล้วก็เรื่องออปชั่นก็คือจะดูเรียบหรูเรียบหรูแต่ดูแพงดูแบบฮารุฮาราเริ่มต้นที่ฟรีแล้วทุกคันนะครับผมไม่มีเสียค่าใช้จ่ายเรื่องค่าบริการค่าจัดโอนนะครับผมไม่มีเก็บกับลูกค้านะครับผมทางเราออกให้หมดเลยนะครับมาดูคันถัดมานะครับผมมาดูเป็นยาริส5ประตูกันบ้างนะครับเรื่องหน้าตานี่เหมือนกันผิดกันแค่4ประตูกับ5ประตูนะครับคันนี้รถปี 2018 นะครับผมราคาเพียง 399,000 บาทนะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 79,000 โลและล้อแม็กใหม่ยังใหม่ด้วยนะครับผมคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ 1,200 ตัว J เกียร์ออโต้ปี 18 ราคาก็จะถูกหน่อย รับส่วนลด 30,000 ก็เหลือเพียง 369,000 บาทเท่านั้นเอง ประวัติรถนะครับผมเป็นรถลำดับเดียวนะครับผมเจ้าของเดียวจากป้ายแดงเลย ตอนนี้ก็คือโอนมาเป็นชื่อเราเนี่ยจะเป็นลำดับที่2นะครับผมตามหน้าสำเนาแจ้งระบุชัดเจนนะครับเครื่องยนต์ 1,200 นะครับใช้กับประหยัดประหยัดแต่ว่าโตโยต้าจะได้เปรียบกว่ารุ่นอื่นนิดนึงก็คือถึงจะเป็นเครื่องยนต์ 1,200 แต่ว่าลูกสูบนะครับผมจะได้มาทั้งหมด 4 สูบด้วยกันนะครับเวลาอัตราการเร่งการอะไรมันก็จะเร่งได้ไวกว่ารุ่นอื่นๆ มาดูเป็นยาริส5ประตูโฉมใหม่กันบ้างนะครับผมโฉมปี 2020 นะครับคันนี้เลขไมล์ 50,000 โล ราคา 499,000 บาทนะครับผมมีส่วนลดให้ 30,000 บาทเหมือนกันนะครับแม็กเดิมสีเดิมนะครับผมดีไซน์มาค่อนข้างสวยนะครับในรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟตา 6 ดวง มีไฟ daylight ให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่คันแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูหรือว่า 5 ประตูนะครับผม ถ้าถูกใจคันไหนเนี่ยก็สามารถ inbox เข้ามาได้นะครับผม inbox เข้ามาได้เลย รุ่นนี้ก็ให้จอให้กล้องให้อะไรมาก็ถือว่าโอเคนะครับผมสำหรับดีไซน์เรื่องระบบแอร์เรื่องอะไรเนี่ยต่างๆ ก็ถือว่าผ่านนะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยโตโยต้าเขาจะไม่ค่อยได้ให้ออปชันมาเยอะเท่าไหร่นะครับ พวกเอกสารพวกอะไรก็มีอยู่ให้นะครับผม
คือรถไม่ชนรถสักคัน
ใช่ครับ รถคือเลี่ยมๆทุกคันเลยแต่ว่าตอนนี้มันจอดอยู่ข้างนอกอาจจะแบบเปื้อนเปื้อนฝุ่นเปื้อนอะไรแต่ก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยววันรับรถนะครับ เราจะทำการสปาแล้วก็ล้างรถแล้วก็ขัดสีเคลือบเงาให้ใหม่อ่ะมาดูคันสุดท้ายของวันนี้พอดีด้านนู้นมันจอดไม่ได้นะครับ มันเข้าช่องไม่ได้ เป็น Honda Civic นะครับ Honda Civic FC นะครับผมปี 2018 รุ่นนี้นะครับผมลองเช็คราคาตามท้องตลาดได้นะครับผมของเราตอนนี้ปี 18 นะครับคุณลูกค้าราคาอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับ 649,000 บาทลดราคาไป 30,000 เหลือเพียง 619,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนก็เริ่มต้นที่ไม่ต้องดาวน์นะครับผมก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหน่อยๆ
ใช่ค่ะ
ป้ายแดงก็ เริ่มต้นที่ 800,000 กว่าบาทนะครับผม 800,000 กว่าบาท 900,000 ประมาณเนี้ยนะครับ
อยู่ที่เราเหลือเท่าไหร่
600,000 กว่าบาทนะครับผมแล้วก็รับส่วนลดด้วยเหลือเพียง 619,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ
คือไปนั่งนิดนึงค่ะ
โอ้โห Civic นี่เป็นรถที่แบบนั่งสบายนะครับสไตล์รถสปอร์ตพอ นั่นปุ๊บก็เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับน่าจะเป็นเครื่องยนต์ 1.8 ตัว E ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ เลขไมล์ก็แสนนิดๆนะครับผม
ทำไมถึงปรับราคาขนาดนี้คะรถมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ตอนนี้จัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับผมจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับ
แล้ว Honda คือไม่ต้องกลัวอยู่แล้ว ประวัติเช็คศูนย์ได้ทั้งหมด
ใช่ครับผม ก็คือรถมีประวัติในศูนย์ทุกคันนะครับแล้วก็คันนี้ได้เข้าแคมเปญรถโดนใจด้วยนะครับ
คือรถราคาแพงรถราคาถูกเราตรวจให้หมด
โอ้ ใช่ครับผม นี่ครับลองดูเผื่อสแกน QR code ได้ลองสแกนเข้าไปดูนะครับ
ตรวจทุกจุดจริงๆ
ใช่ครับผม โอเคครับก็ตอนดับรถก็ง่ายๆนะครับผมก็กดปุ่มสตาร์ทก็ดับเลย เกียร์ออโต้นะครับระบบช่วยเบรกเบรกมือไฟฟ้านะครับออปชันก็คือให้มาค่อนข้างเต็มเหมือนกัน
ดีไซน์เบาะค่ะ
ดีไซน์บอร์ดนะครับผมจะเรียบหรูแล้วก็ดูสปอร์ตนะครับนั่งสบาย ตามสไตล์ Honda Civic
อยากเห็นเครื่องยนต์มากเลย
ได้เลยครับผมแต่ว่าอาจจะเปื้อนนิดนึงนะเพราะว่ารถเอามาจอดข้างนอกได้สักพักแล้วนะครับแล้วก็ตากฝนบ้างอะไรบ้างแต่ก็ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวรอ
ก็คือจะมีมาจัดโปรโมชั่นจัดราคา ให้กับคุณลูกค้าอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็คือเป็นช่วงเขาเรียกว่าเป็นช่วงแบบต้อนรับเข้าพรรษานะครับผมก็เลยจะจัดราคาพิเศษพิเศษนิดนึงช่วงเข้าพรรษาก็
เขาช่วงปีใหม่สงกรานต์เราช่วงเข้าพรรษา
ใช่ปีใหม่สงกรานต์เราไม่ค่อยได้จัดโปรอะไรแต่ว่าในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเราจะจัดโปรโมชั่นนะครับเพื่อที่ว่าคุณลูกค้าจะได้
เอารถทำบุญ
เอารถไปทำบุญกันหรือเอารถไปเที่ยวกันนะครับผมในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือเขาเรียกว่าอะไรงดเหล้าเข้าพรรษานะครับขับรถยาวๆเลยไม่ต้องดื่มกันนะครับ
คือลดราคาเนี่ยลดจริงนะไม่ได้บวกเพิ่มที่หลัง
ใช่ เพราะถ้าสมมติไปบวกเพิ่มแล้วก็มาลดราคาอย่างเงี้ยบางทียอดจัดก็มีผลนะครับแต่ที่เราก็คือยอดจัดเนี่ยได้เต็มทุกคัน
อืม
แล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องแคมเปญดอกเบี้ยนะครับตอนนี้ก็เริ่มต้นที่ 2.59 นะครับผมดอกเบี้ยเท่าพอๆกับรถป้ายแดงเลยนะครับผมพอๆกันเลยนะครับ เป็นแคมเปญจากรถดนใจโอเคครับผมก็ถ้าคุณลูกค้านะครับผมสนใจเป็นเก๋งไม่ว่าจะเป็น4ประตูเป็น5ประตูเป็นเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะครับเรามีให้เลือกมากมายหลายร้อยคันกันเลยทีเดียวนะครับผมสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทางนะครับผมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ